เสร็จไปแล้วกว่า 80% สำหรับการก่อสร้างพุทธวิหารโพธิเทพมงคล วัดป่ารักน้ำบ้านจาร อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร งานกฐินสามัคคีสองฝั่งโขงลาวไทย ในปีนี้จึงได้มีพิธีถวายประตูจักรวาลเนรมิต พร้อมด้วยหน้าต่างเตมีชาดกไปพร้อมกัน ระหว่างวันที่ 19-20 ตุลาคม พ.ศ. 2567 งานกฐินสามัคคีจัดขึ้นเพื่อให้สาธุชนศิษยานุศิษย์ได้ร่วมให้ความอุปถัมภ์ตามกำลังศรัทธา เพื่อรวบรวมปัจจัยเป็นทุนสำหรับค่าวัสดุอุปกรณ์และค่าช่าง ในการก่อสร้างพุทธวิหารโพธิเทพมงคล ปัจจุบันยังเหลือผนัง ประตูหน้าต่าง พื้นหินแกรนิต และประดับตกแต่งลวดลายให้พอเหมาะสม วันเสาร์ที่ 19 ตุลาคม ตั้งกองมหากฐินที่วัดป่ารักน้ำบ้านจาร เวลา 18:09 น.พิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชกองกฐิน ประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ศรัทธาสาธุชนทั้งไทยลาว ต่างก็เดินทางมาร่วมพิธีกันเป็นประจำทุกปีมิได้ขาด นั่นเพราะศรัทธาที่มีต่อพระพุทธศาสนา พระพุทธเมตตาไตรโลกนาถที่งดงามและศักดิ์สิทธิ์ และศรัทธาต่อการนำพาผู้คนเข้ามาพัฒนาวัดป่ารักน้ำบ้านจานแห่งนี้ได้อย่างรวดเร็วของพระมหาธิติพงศ์ธิติวังโส หรือพระอาจารย์มหาอาจ และอยากเห็นพุทธวิหารโพธิเทพมงคลหลังนี้เสร็จสมบูรณ์โดยเร็ว จึงร่วมด้วยช่วยกันมาสร้างบุญในครั้งนี้ เวลา 19:09 น.พิธีพุทธาภิเษกสมโภชพระพุทธเมตตาไตรโลกนาถ และประตูจักรวาลเนรมิต เสริมบารมีเจ้าภาพกองมหากฐิน เช้าวันอาทิตย์ที่ 20 ตุลาคม เวลา 7:30 น.ทำบุญตักบาตรพระสงฆ์สามเณร 30 รูป รอบพระบรมรัตนเจดีย์ หรือพระธาตุบ่มรัก ท่ามกลางลมเย็นๆของปลายฝนต้นหนาว ทำให้จิตใจของสาธุชนชื่นบานแจ่มใส มีความสุขกับการสร้างบุญในสถานที่อันสัปปายะแห่งนี้ พอพระสงฆ์สามเณรรับบิณฑบาตเสร็จ ก็ลงมารับประเคนภัตตาหารบนพุทธวิหารโพธิเทพมงคล แล้วจึงให้พรแก่ญาติโยม จากนั้นญาติโยมก็ลงมารับประทานอาหารร่วมกันที่โรงทาน ระหว่างรับประทานอาหารมีนางรำจากสองคณะมารำถวายในงาน บริเวณหน้าพุทธวิหารโพธิเทพมงคล สร้างความสนุกสนานให้แก่ศรัทธาที่มาร่วมงาน เวลา 9:30 น.เจ้าภาพทุกคณะพร้อมกันที่ประตูวัด เมื่อทุกฝ่ายพร้อมแล้วก็แห่องค์กฐินเข้าวัด เสียงบรรเลงกลองยาวสร้างความสนุกสนานให้ผู้คนตลอดขบวน ขบวนนางรำทั้งผู้ใหญ่เด็กน้อย มาพร้อมชุดที่สวยงามเป็นเอกลักษณ์ ขบวนแห่ขึ้นไปเวียนรอบพระธาตุบ่มรัก ก่อนจะอัญเชิญกองกฐินขึ้นสู่พุทธวิหารโพธิเทพมงคล เวลา 11:09 น.เมื่อศรัทธาสาธุชนขึ้นมาบนพุทธวิหารโพธิเทพมงคล โดยพร้อมเพรียงกันแล้ว ประธานฝ่ายฆราวาสจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย พระสงฆ์ให้ศีลแก่ญาติโยม ก่อนที่จะเริ่มทำพิธีถวายประตูจักรวาลเนรมิต และถวายกองมหากฐิน พระสงฆ์กรานกฐิน ต่อจากนั้นเจ้าภาพเข้าถวายบริวารกฐินตามลำดับ พระสงฆ์อนุโมทนา และให้พรแก่ญาติโยม เสร็จพิธีญาติโยมรับประพรมน้ำพระพุทธมนต์ และรับของที่ระลึก ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และอานุภาพแห่งพระบรมสารีริกธาตุที่บรรจุณพระธาตุบ่มรักจงปกป้องคุ้มครองทุกท่าน และอำนวยอวยชัยให้ทุกท่าน มีสุขภาพพลานามัยสุขสมบูรณ์ ประกอบด้วยปฏิภาณธนสารสมบัติทุกทิพาราตรีกาลเทอญ